กลับมาแล้วค่ะ ครัวทั่วโลกวันนี้ขอนำเสนอ ข้าวหน้าปลาทูน่าค่ะ มาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้ปลาทูน่าซากุแบรนด์ HOJO ค่ะ ข้าวญี่ปุ่นนำเข้าของ Foodsclassic เครื่องเคียงวันนี้เราจะเป็นขิงดอง วาซาบิ แล้วก็งาขาวค่ะ
ดูเคล็ดลับวิธีการละลายกันค่ะ นำปลาทูน่าออกจากช่องแช่แข็งมาแช่ไว้ในตู้เย็นช่องปกติประมาณ 1-2 องศาเซลเซียสนะคะ เป็นระยะเวลา 1 วัน เพื่อให้เนื้อปลาแช่แข็งค่อยๆละลายก่อน โดยวิธีนี้จะทำให้เนื้อปลาคงรสชาติและรสสัมผัสเหมือนได้รับประทานปลาสดๆจากทะเลเลยค่ะ
มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องเอาปลาทูน่าของเรามาละลายน้ำแข็งก่อนนะคะ สีแดงสดน่ารับทานมากเลย หั่นน้องปลาทูน่าเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ จากนั้นจัดใส่ชามกันเลยค่ะ โรยงาขาวเล็กน้อย เอาขิงดองมาวางไว้ด้านข้างนะคะ พร้อมกับวาซาบิ น่าทานสุดๆไปเลย วัตถุดิบต่างๆ สามารถสั่งซื้อได้ตามนี้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ